เมื่อเธอเหนื่อยล้าจงเดินเข้าป่า อย่างน้อยก็ไม่ต้องคิดจากกัน ทำร้ายอย่าง เดียว ไว้ถ่ายวิดีโอนะโอ้โหแดดลงเลยอืม อืมโอเค บรรยากาศนะครับสายลมกับทุ่งหญ้า บริเวณตรงนี้นะครับผมยืนก็ตรงที่เดิมอีกนั่นแหละครับสะพานที่ผมอยู่เป็นประจำนะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็น วอดิงบอก port นั่นเองนะครับตรงนี้ต่อไป โอเคอากาศดีมากเลยน่าจะสักประมาณสิบห้าองศาหรือสิบแปดองศานะครับอืม ใช้ได้อากาศแบบนี้นะครับ คิดถึงบ้านยังเลยอยากให้บ้านมันอยากให้บ้านเรา อากาศดีๆ <laughs> ได้แล้ว เป็น port นะครับวอดิงบอก port อยู่ชนบทก็ดีนะครับเพราะว่าผมคิดว่าอากาศดีแล้วก็ผู้คนน้อยทำให้เรามีชีวิตความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายนะครับไม่วุ่นวายไม่ต้องแข่งกับเวลา ไม่ต้องแข่งกับใครนะครับ ที่ต่างจังหวัดที่บ้านผมที่สุโขทัยก็ดีนะครับ ที่อยุธยาก็ดีนะครับ ตอนนี้รู้สึกเบื่อกรุงเทพมากเลยกรุงเทพไม่ได้เข้าไปนานมากเลยนะแต่สองสามปีหลังจากมีโควิดนะไม่ได้ไปกรุงเทพนานแล้วก็เบื่อเบื่อกรุงเทพไม่อยากไปเลย ครับทะเลที่เดนมาร์กเนี่ย ผมอยู่ที่ทะเลนะครับแต่ว่าเรื่องความเหนียวตัวอะไรต่างๆไม่เหนียวเลยนะครับ รู้สึกว่าลมต่างๆเนี่ยไม่เหนียวเลยไม่มีปฏิกิริยาเหมือนน้ำจืดธรรมดานี่เลยนะครับ ผมไม่รู้สึกว่า อากาศมัน fresh มากๆมันสดชื่นมากๆเลย มีเรืออยู่นี้นะ เรือหนึ่งนะตามตะวันปั่นไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจหายเศร้า โอเคครับบรรยากาศ fresh มากๆเลย ตอนนี้เวลาประมาณสัก สิบเก้านาฬิกาคือหนึ่งทุ่มนะแดดยังดีอยู่เลยนะครับหนึ่งทุ่มนี่ ที่นี่สแกนดิเนเวียนะครับก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้นอย่างยาวนานนะครับประมาณ เกือบทั้งคืนนะครับผมประมาณสักสามสี่ทุ่มนี่ก็จะเริ่มสลัวสลัว แต่ว่าผมก็อยู่ไม่ถึงทีผมนอนหลับไปแล้ว <laughs> แต่เขาว่าสี่ห้าทุ่มจะสลัวสลัวอยู่นะฮะเที่ยงคืนนี่ก็เริ่มกลับมาสว่างแล้วเริ่มจะสลัวสลัวนะไม่มืดไม่มืดตื้อๆนะครับ มาเยอะเลยนะครับตอนนี้ พักผ่อนออกกำลังกายนะครับ ไม่ได้